สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์นะครับ C-Class Coupe ครับ คันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าอยากให้ดูกันครับ คันนี้ผมใช้ลำโพงครับ Top Palace ตรงรุ่นครับ ต้องบอกงี้ครับว่า C-Class Coupe นะครับ ที่เป็นรุ่น 2 ประตูเนี่ยที่เข้าเมืองไทยนะครับลำโพงจะเป็นลำโพงทางเดียวนะครับ ที่ประตูมาเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนชุด Top Palace เต็มชุดนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ตะแกรงก็สวยงามนะครับ โชว์ขึ้นมาเป็นตะแกรงลุกเหมือน Burmester ครับนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์เขาก็คือทำเครื่องเสียงให้ได้คุณภาพไม่แพ้ Burmester เลยครับ รวมถึงคู่หลังด้วยครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยคือเนื่องจากโปรแกรมของ C-Class นะครับที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยที่เป็น C-Class Coupe นะครับ คือเขาเซตมาสำหรับพวงมาลัยซ้ายครับ คันนี้พิเศษขึ้นมาตรงที่ว่าผมก็เลยต้องมานั่งเซตนะครับ ระบบของคันนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถ set up ได้ด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยขวาครับ เพราะว่าผมต้องเน้นคนขับด้านขวานะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับ EQ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมจะปิดครับ แล้วก็นี่ครับ แต่ต้องบอกว่านี่คือวงจรคอมพิวเตอร์เลยครับ ซึ่งอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วในการปรับนะครับ สามารถจะปรับเลเวลของเสียงได้นะครับ ซ้ายขวา นี่ครับ อันนี้คือลำโพงด้านซ้ายนะครับ นี่ลำโพงด้านขวา อันนี้ซับวูเฟอร์ด้านซ้าย นี่ซับวูเฟอร์ด้านขวานะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าหลังจากปรับแล้วนะครับ ผมจะให้ดู stage นะครับ ไม่รู้ว่าในนี้อาจจะเห็นในวิดีโอไม่ชัด ผมจะนำทางให้ดูนะครับ เรื่องตำแหน่งครับ
Right.
ที่น่าสนใจคือตำแหน่ง นี่ครับ
Left.
ด้านซ้ายครับ ก็จะมีเสียงทั้งเปียโนทั้งกีตาร์อะไรไล่ขึ้นมา มาดูครับนี่คือ left นะครับ
Right.
right ครับมานี่ละฮะนี่คือ track ในการฟังตำแหน่งครับว่าถูกต้องไหม
Center.
center อยู่นั่นครับ เอาใหม่นะครับ center ใหม่
Center.
อยู่ตรงหลังจอนี่ครับ
Left center.
left center อยู่นั่นครับ
Right center.
Right center อยู่นี่ครับ แถวนี้ครับ เหมือนนั้นเวทีเสียงก็จะแบ่งเป็น left left center center right center แล้วก็ right จะเป็นแบบที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญมากในการฟังเรื่องเวทีเสียงครับ ก็อย่างที่ผมเทสให้ฟังหลายเพลงครับ ถ้าทำถูกต้องแล้วเนี่ยมาฟังเพลงนี้ครับ บรรยากาศก็จะดีขึ้นทันที เห็นไหมฮะ อาจจะต้องมีเติมเสียงซับวูเฟอร์นิดนึงครับ ผม มาดูที่คอมนะครับ ผมจะเพิ่มซับวูเฟอร์ นะครับขึ้นมา นิดหนึ่ง
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞
คมมากคราวนี้คือชัดกริบเลยครับอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
โอเคนี่ก็คือยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ผมยังมีความรู้สึกว่าผมอยากจะเติม
窗外车水马龙，
เสียง
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ช่วงซับวูเฟอร์นะครับเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็ปลายแหลมผมว่าเยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องปรับอีกที
当然，寂寞并不代表空虚。
แต่ให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า ระบบนี้นะครับ
在某些时候，
หลังจากที่เราติดตั้งกันเนี่ย
避免不了的寂寞，
เราก็ยังสามารถปรับเพิ่มได้อีกครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。
นี่ครับ เห็นไหมซับวูเฟอร์ยังน้อยไปนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันใหม่นะครับ โอเค ปรับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ลองมาฟังกันดูอีกทีครับ เพลงนี้ นี่ครับ ก็เบสหนักลึกขึ้นครับ นี่ครับก็คือความ จะเรียกว่าไงดีครับ ความยอดเยี่ยมนะครับ ของชุดลำโพงชุดนี้ครับนะครับลำโพงตรงรุ่นเบนซ์ครับ นะครับ ของ Top Palace ครับตัวนี้ นะครับ แล้วนี่ครับก็ผมก็ได้ซอฟต์แวร์มานะครับ ในการปรับนะครับของรถให้เหมาะกับพวงมาลัยขวาบ้านเราด้วย นะครับ โอเคแล้ว เดี๋ยว ไปดูกันต่อคลิปหน้าครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ